ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง นาย Thaen ph ร ศิลารักษ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยปลาหลด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต 2 ปัจจุบัน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเชียงของ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลเชียงของ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายวายุวัฒน์ ชัยวรรณะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรโรงเรียนจำนวน 84 คน จำนวนนักเรียน 1,461 คน การบริหารโรงเรียนอนุบาลเชียงของ แบ่งออกเป็น 5 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานการเงินงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยใช้รูปแบบโรงเรียนเป็นฐาน และมุ่งผลสัมฤทธิ์ S and RBM Model School and Result Based Management ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และคณะทำงานร่วม 4 ฝ่าย ผลการดำเนินงานในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ โดยเกิดสัมฤทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ เป็นคณะทำงานร่วม ฝ่ายบริหารงานวิชาการ โดยการดำเนินงานตามแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเน้นกระบวนการทำงานตามวงจรคุณภาพ PDCA ภายใต้การมีส่วนร่วมการทำงานของทุกฝ่ายดังนี้ 1. ร่วมจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาประจำปี 2566 2. ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ เช่น การประชุม PLC การอบรมระบบโปรแกรมต่างๆ 4. มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรม 5 ส กิจกรรมลูกเสือจราจรน้อย การเรียนรู้แบบ STEM และการเรียนรู้แบบ IS 5. จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดมีชีวิต ห้องเรียนคุณภาพ โดยให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน 6. มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้โดยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้และประเมินผล เน้นการประเมินผลตามสภาพจริง 7. มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ดำเนินการกำกับติดตามและประเมินคุณภาพของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 กิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย เป็นคณะทำงานร่วมฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีแผนงานโครงการในฝ่ายงานวิชาการ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการเรียน โครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมชุมนุมภาษาไทย ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลชนะเลิศการเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ตัวชี้วัดที่ 3 มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานงบประมาณ เป็นคณะทำงานร่วมฝ่ายบริหารการเงินและงบประมาณ มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. จัดทำงบประมาณโดยกำหนดสัดส่วนของการจัดสรรงบประมาณตามความจำเป็น 2. กำหนดกรอบงบประมาณรายจ่าย 3. จัดทำคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานฝ่ายการเงินงบประมาณ 4. รายงานเงินคงเหลือ รายงานผู้บริหารทราบทุกเดือน และระบบ e-Budget 5. ทะเบียนคุมเงินรายได้สถานศึกษา 6. เอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง ตัวชี้วัดที่ 4 มีการดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา เป็นคณะทำงานร่วมฝ่ายบริหารการเงินและงบประมาณ มีการดำเนินกิจกรรม เช่น เงินบริจาคผู้ปกครองจากวัดเทพนิมิตร จากวัดศรีดอนชัย จากหน่วยงานต่างๆ และกิจกรรมเม็ดทรายถมทะเลของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 มีการดำเนินกิจกรรม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นคณะทำงานร่วมกับฝ่ายบริหารงานบุคคล ในการวางแผนงานและการดำเนินงาน ดังนี้ เพิ่มขีดความสามารถให้ครูได้สอนตรงตามวิชาเอกและตรงตามความถนัด มีบรรยากาศการทำงานของบุคลากรทำงานภายใต้วัฒนธรรมองค์กรที่ว่า อยู่กันฉันพี่น้องภายใต้กฎระเบียบอันเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ 6 มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมตามความสนใจและความถนัด โดยมีเป้าหมายเพื่อนำมาพัฒนานักเรียน องค์กร และเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนสนับสนุนงบประมาณทุกอย่างในการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมและการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ 7 มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ดังนี้ งานธุรการโรงเรียน สนับสนุน ส่งเสริม ตรวจสอบความถูกต้องของงานเอกสาร ติดตามงานธุรการ เช่น การตรวจสอบหนังสือเข้า หนังสือออก งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นัดหมายกำหนดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และบันทึกการประชุม พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ รวบรวมข้อมูลแต่ละฝ่ายงาน และทำเป็นข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน เพื่อเก็บเป็นข้อมูลส่วนกลางที่ทุกฝ่ายงานสามารถนำไปใช้ได้ตลอดเวลา ในรูปแบบเอกสาร ช่องทางออนไลน์อื่นๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน Google Drive Line เป็นต้น การประชาสัมพันธ์งานการศึกษา ตรวจสอบดูแลช่องทางในการประชาสัมพันธ์ผลงานกิจกรรมระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผ่านช่องทาง Line Facebook เว็บไซต์โรงเรียน งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ดูแล ปรับปรุง ซ่อมแซม รวมถึงการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในโรงเรียนให้พร้อมใช้งาน มีความปลอดภัยและสวยงาม เช่น จัดทำสวนหย่อม อ่างแปรงฟัน จุดล้างมือ ลานกิจกรรม ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าและประปา เป็นต้น การจัดการควบคุมระบบภายใน โดยนำความเสี่ยงที่มีในปีที่ผ่านมา มาดูว่าปัญหาข้อไหนแก้ไขแล้ว ปัญหาข้อไหนยังคงอยู่ รวมถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในแต่ละฝ่ายงาน นำมารวบรวมทำเป็นแผนจัดการความเสี่ยง และแนวทางการป้องกันในปีต่อไป การประสานพัฒนาเครือข่ายการศึกษา มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ศิษย์เก่า หน่วยงานต่างๆ ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน รับผิดชอบงาน ITA ปีการศึกษา 2565 ผลการประเมินอยู่ในระดับ A และกำลังดำเนินการในปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 8 มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ดังนี้ ได้ร่วมประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนในรูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีสมาคมผู้ปกครองเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมและงานต่างๆ ของโรงเรียน ผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนอนุบาลเชียงของได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ และการมีส่วนร่วมจากภาครัฐ หน่วยงาน องค์กร ผู้ปกครองและชุมชนด้วยดีอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 9 มีการวางแผนกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ 1. ด้านความปลอดภัย ร่วมพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้เรียนทุกคน พร้อมเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ 1. ร่วมประชุมวางแผนวิเคราะห์ในการวางมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา และมอบหมายผู้รับผิดชอบ 2. จัดกิจกรรมในสถานศึกษาปลอดภัย หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตราย จัดระบบดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ให้ความรู้นักเรียนในการร่วมกิจกรรมอย่างปลอดภัยทุกครั้ง 3. มีการให้คณะครูและบุคลากรได้มีส่วนร่วมในการอบรม การจัดการระบบ Mole Safety Center 4. การกำกับติดตามนิเทศ และร่วมกันหาแนวทางผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเชียงของนำระบบ Student Care Solution มาใช้ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อดูแลและป้องกันไม่ให้ผู้เรียนออกจากระบบการศึกษา มีนโยบายการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง โรงเรียนกำหนดเป็นนโยบายสำคัญในการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนร้อยละ 100 ในแต่ละภาคเรียน เพื่อรับทราบประเด็นปัญหาต่างๆ ตลอดจนการสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน เกี่ยวกับตัวนักเรียน 3. ด้านคุณภาพ 1. ร่วมวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษาในปีที่ผ่านมา ออกแบบหลักสูตรที่เหมาะสมกับความต้องการและบริบทของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วน 2. ร่วมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย ด้วยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจ เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน การเรียนรู้ด้วยกระบวนการ STEM โปรแกรมการเรียนรู้ MEP EIS และโปรแกรมห้องเรียนพื้นฐานอาชีพ เป็นต้น 3. ร่วมจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำ และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน โปรแกรมห้องเรียนพื้นฐานอาชีพ เป็นต้น 4. ร่วมส่งเสริมและพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมตามช่วงวัย 5. ร่วมพัฒนาส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการอบรมต่างๆ ที่จัดขึ้นจากหน่วยงานภายนอกและทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้มีสมรรถนะตามมาตรฐาน เช่น โปรแกรม Canva DMC Active Learning 4. ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลเชียงของ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 5 ฝ่าย ยึดหลักการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการดำเนินงานตามบริบทของโรงเรียนอนุบาลเชียงของ มีการนำระบบเทคโนโลยี และการจัดการเรียนการสอนที่มีความพร้อมต่อทุกสถานการณ์ ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ เช่น แอปพลิเคชัน Zoom Line Facebook ใช้ Google App for Education สำหรับการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 10 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา 1. ได้บริหารจัดการตามรูปแบบการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานและมุ่งผลสัมฤทธิ์ S&RBM โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ในเขตพื้นที่บริการมาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. การนำระบบ Student Care Solution มาใช้ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งเป็นระบบที่เน้นในเรื่องการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองเป็นหลัก ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดี และความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองในการช่วยกันดูแลนักเรียนผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารแบบเรียลไทม์ จึงสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง องค์ประกอบที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 11 ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. มีส่วนร่วมในการทำแผน เช่น แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี 2. คู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานแต่ละฝ่าย ครูทุกคนดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี 3. จัดทำรายงานตามแผนของสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ โดยมีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน 4. มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการของโรงเรียนอนุบาลเชียงของ ที่กำหนดไว้สำเร็จร้อยละ 100 อย่างมีประสิทธิภาพ สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายของโครงการ 5. จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน 7. มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา 7.1 สถานศึกษา ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับรางวัล IQA Award ระดับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2564 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ระดับยอดเยี่ยม 7.2 ผู้บริหารครูและบุคลากร
นายนฤเดช สุริยวงศ์ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ เรียงความ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 นายเสกสรร ช่วยแก้ไข ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70
เด็กชายนครินทร์ ชัยทน ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2566 เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 เด็กหญิงชนัทนันท์ นามศักดิ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 เด็กหญิงชาลิสา แวววีรกุล ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 8. มีการเผยแพร่ผลงาน รางวัล IQA Award โรงเรียนอนุบาลเชียงของ เป็นแกนนำโรงเรียนเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาของ สพฐ งานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่มีต้นแบบ 1 ต่อ 3 ซึ่งโรงเรียนแกนนำจะต้องนำผลการปฏิบัติงานมาถอดแบบให้โรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานงานประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ทั้งในระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งผลสุดท้าย โรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนจะต้องมีผลการปฏิบัติงานตรงตามงานประกันคุณภาพภายใน ส่งผลให้โรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award